ก่อนสตาร์ทนะครับก็ปิดโช้คครับ ปิดโช้คแล้วก็เปิดคันเร่ง ครับแล้วก็ดึงได้เลยฮะตรงนี้จะเป็นระยะใส่เกียร์ครับ แล้วก็ปิดโช้คแล้วก็เปิดคันเร่ง สายพานจะหย่อนหน่อยนะฮะก็ให้ ให้เช็คสายพานสม่ำเสมอครับ จี เอ็กซ์ สองร้อย ตอนนี้ทดลองทดสอบสองเครื่องพร้อมส่งมอบลูกค้าวันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น T.8 ครับ ลูกค้าต้องการเครื่องยนต์ Honda นะครับก็แล้วก็ จะเป็นเครื่องสับอเนกประสงค์ ครับผม พร้อมส่งมอบนะครับตัวนี้จะมีจะมีตะแกรงให้ สองแผ่นนะครับแล้วก็ตัวที่ติดเครื่องอีก เป็นสามเป็นสามตัว ตัวนี้ตีป่นอเนกประสงค์ฮะ นี่ครับ ที่เปิดทางออก ก็สามารถติดมอเตอร์ได้นะครับจะมี ตัวที่วางมอเตอร์ไปด้วย โอเคครับผม พร้อมจัดส่งลูกค้าครับ สตาร์ทก่อนสตาร์ทก่อน ส่งงานเครื่องตีป่นครับตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ Honda GX สองร้อย ครับ แล้วก็เครื่องยนต์ Honda ครับแล้วก็ตัว New T ศูนย์หนึ่ง มอเตอร์สี่แรงครับตัวนี้แปดใบมีด ครับ ไปจังหวัดพะเยาฮะแล้วก็เครื่องสับกล้วย ก็ตัวเล็กครับแล้วก็จะมีเครื่อง คัด ข้าวครับคัดข้าวเปลือกข้าวสารแบบมีพัดลมนะครับมีลมเป่า มอเตอร์แล้วก็ใส่ตะแกรงเพิ่ม